Jurassic World
โอ้
โอ้โหนอนยิงกูไอ้เหี้ย
ตรงไหน
จอนี้แม่งเล็กกว่าเปลี่ยนจอนี้มันจอมันเล็กกว่าอันเก่าแม่งกว้างดิ
ครับผม
โอ้
เฮ้ยไอ้ เหี้ยทำไมน่าโดน
triple kill อ่า
ห้องซ้ายมีตัววะ เนี่ยตรงมา
เขามายังช้าเหมือนเดิม จอมันเพิ่มเลย
ห้องเล็ก อันหนามันชอบใช้เต็ปนอนยิงไอ้เหี้ยยิงกูอย่างนั้น
โอ้
ชอบใช้ comeback ไง
โอ้ What a kill What a kill อ่า
ไอ้คิวกูจะได้ห้าตัว
What a kill ตัวท้ายอยู่ไหน คิว
อยู่เจ็คเกอร์ยิงอยู่ โอ้ยเด่นเลย
เคหมอ
น้อง ตายหมด
อ้าว ไงเนี่ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งจะเอ็ดแล้ว เฮ้ยโอ้ โอ้เอ
เฮ้ย
โอ้ยโว้โอ้ยโว้ กูเป็นเหี้ยเนี่ย
เจ็บว่า เนี่ยไม่มีตัวละครเลยเสียงก็ไม่ได้ยิน
ดาวพอดี
แก๊งแดกเยอะไอ้สัตว์
เกือบเอ็ดกันเว้ย เด็ดกล้องโชว์เด็ดกล้องโชว์
นี่สัตว์
อุ้ยแม่งชนอ้า ไอ้นาย
What ชอบแท็บไหม เชี่ยมันชนไม่โดนไอ้สัตว์
Look at replay, bro.
เอาสิ โอ้โห มีฟันแรกด้วยเหรอ เนี่ยบนหัวขึ้นไปห้อง บันไดเรา
อุ้ยเฮียแรกเหรอ
ไม่
ไม่แรกด้วยเวนละ เจเกอร์นะตัวที่ยิงเรา สวย
25,000ตัวใหม่25,000เหรอ
ใช่เหรอ
ไอลานะกับ ออลิกอ่ะ25,000
อ๋อ25,000อยู่แล้ว
ตัวละรถไหมมีตัวละรถไหม
น่าจะมี ตัวกูสองตัวเลยว่ะฮัลโหล
อ่ะคือโหมดใหม่นี่คือยังไงน่ะ
วันบุลเลตไง
แล้วก็เคย
เฮ้ยเอ็ดอีกสักมั้งกูอะ
โดนตรงส่วนไหนก็ตายอ่ะ
ใช่